ที่ลูกมึงดื้อมันไม่ใช่เรื่องของกรรมพันธุ์นะเว้ย แต่มันเป็นเรื่องของเวรกรรมตามทันล้วนๆ เพื่อนทักมาขอยืมเงินหนึ่งพันบอกเดี๋ยวเลิกงานจะโอนคืนให้ นี่ผ่านไปสามเดือนละ เพื่อนยังไม่เลิกงานเลย คนที่ทำงานเก่งสมัยเนี้ยเขาไม่ได้ชื่นชมหรือเพิ่มเงินให้มึงนะ แต่เขาจะให้งานมึงเพิ่ม สถานะทางการเงินตอนนี้ อย่าเรียกว่าช็อต ใช้คำว่าหม้อแปลงระเบิดเลยดีกว่า การแอบรักก็เหมือนการแอบตดนั่นแหละ มีความรู้สึกแต่บอกใครไม่ได้อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำ มันจะมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งเวลานัดเพื่อนมันบอกเจอกันคนละครึ่งทาง แต่พอนัดผู้ชายมันไปหาเขาถึงที่ คนอื่นทำงานเก็บเงินเที่ยวมีความสุข ส่วนกูทำงานเก็บอารมณ์เก็บสีหน้า ความสุขเดียวคือวันเงินเดือนออก สัญญาณของการโตเป็นผู้ใหญ่ ถ้ามึงผมร่วง ปวดหลัง ขี้ลืม ขี้บ่น เป็นหนี้เงินไม่พอใช้ แสดงว่ามึงเป็นผู้ใหญ่แล้ว จุดแข็งของผู้หญิงโสด คือไปไหนมาไหนคนเดียวได้ไม่ง้อผู้ชาย แต่จุดอ่อนของมันคือหลง
ผมบอกป้าว่าถ้าฝนตกป้าช่วยเก็บผ้าให้ด้วย แล้วนี่ผมไปสามวัน
มึงบอกว่าไง มึงแหกตาดู ฝนมันตกไหมล่ะ บอกว่าถ้าฝนตกให้เก็บผ้า
ฝนไม่ตกก็ต้องเก็บ
ก็ฝนมันไม่ได้ตกกูก็ไม่เก็บกูผิดทำผิดตรงไหนวะ ชีวิตที่ใฝ่ฝัน ตื่นก็กิน หลับก็ยังได้กิน รู้สึกตัวเมื่อไหร่กูก็กิน ชีวิตนี้กินอย่างเดียว กูอยากตื่นเก้าโมงเข้างาน สิบเอ็ดโมง เสร็จงาน สิบเอ็ดโมงครึ่ง เงินเดือนสักสองสามแสน แพทย์เตือน นอนดึกมีผลกระทบต่อสมอง โชคดีที่กูไม่มีสมอง เลยไม่กระทบ มึงไม่ใช่บ้าน มึงไม่ใช่คฤหาสน์แต่มึงเป็นปราสาทแน่นอน ไม่ใช่ปราสาทธรรมดาด้วยนะ ปราสาทแดก